โอ้ยเหลือ100แล้วบักฮามอุ้ย scatter อุ้ยเขาเอ้า อุ้ยสี่โต เอ้า สวัสดีนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วกับเทพซ่าสรอ ไม่มีรอเรือหันลิ้นทำไมนะครับ <laughs> โอเคนะครับมื้อนี้เรามาอยู่กับคีโอพัตตานะครับ เนื่องจากนะมีคนขอมาในกลุ่มนะครับมากมายเลยว่าพี่ครับ เล่นสล็อต PG ให้ดูหน่อยนะครับก็มีคนขอมานะเพราะผมเล่นแต่โจ๊กเกอร์กับโรม่าเนาะเขาเลยขอ PG มาผมก็เลยนึกเกมออกนั่นคือคีโอพัตตาของเรานั่นเองนะครับเป็นเกมที่ผมเล่นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับโอเคมาเรามาลุยกันเลยนะครับ ด้วยทุน300นะวันนี้300เงินผมเองนะบ่ได้รักเมียเด้อบ่ได้รักเมีย รักดุโพดเดี๋ยวมันสิถูกจับได้โอเคเรามาเล่น10 บาทแล้วกัน จริงๆผมแนะนำนะครับเล่น bet สัก bet ทิ้งๆไปก่อนนะครับค่อย bet 10% ของเงินทุนอย่างเช่นเงินทุนคุณ300 10% ของคุณก็คือ30นะ ซึ่งมันดูอาจจะเป็น bet ที่สูงนะครับแต่ถ้าแตกมาเป็นกำไรหนักๆแน่นอนนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะไม่มีเทคนิคใดๆอุ้ย9ไม่มีเทคนิคใดๆเลยนะเนื่องจากยังไม่ได้ไปศึกษาอะไรเลยนะครับเป็นเกมที่ผมเล่นเฉยๆอยู่แล้วนะครับก็เทคนิคดีอีกหนึ่งอย่างที่ผมพูดนะก็คือเว็บตรงนะครับลองไปเล่นเว็บตรงกับเว็บเอเจนต์เดี๋ยวจะมาทำข้อแตกต่างให้ดูนะครับ เว็บตรงเนี่ยผมจะอธิบายไปด้วยนะแล้วก็หมุนๆไปด้วยนะครับอุ้ย10ผมจะอธิบายไปด้วยคือเว็บตรงนะครับจะมีโอกาสชนะ จะโอกาสเข้าเนี่ยหรือชนะโบนัสต่างๆเนี่ย 50-70% นะโอ้โหนึกว่า scatter จะเข้า แต่ถ้าเป็นเว็บเอเจนต์เนี่ยจะปรับอยู่แค่ 20-40% เท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆในการชนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นึกว่าจะมานะครับโอเคก็ประมาณนั้นนะ อัตราการชนะมันจะต่างกันนะครับเว็บตรงกับเว็บเอเจนต์ โอ้โหอุ้ย scatter อย่าบอกนะโอ้ยนึกว่าซิมา นึกว่าซิมาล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 า เฮ้ย scatter อีกแล้วกดเลย พยายามดูนะครับผมจะกดรัวบ้างไม่รัวบ้างนะอันนี้แล้วแต่ผู้ชมเลยนะครับ เฮ้ย scatter ว่ะ คือเงียบตายมันแท้เงินสิเบิร์ดแล้วอุ้ย10จักตัววะนี่ มา6ตัวนะครับอุ้ยไม้เขน เกมนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับ5ตัวขึ้นนะมันถึงจะนับนะครับเนี่ยสมมติมี4ตัวอย่างงี้ไม่นับนะครับต้อง5ตัวขึ้นถึงจะนับและจะได้เงินนะ scatter ก็3ตัว อุ้ยผมมา โอ้ยเหลือ100แล้วบักฮามอุ้ย scatter อุ้ยเขาเอ้า อุ้ยสี่โต เอ้า ผมไปกดเทอร์โบนะครับไปหยุดแล้วแม่งเข้าเลยไม่ได้ อู้12รอบ หมุนสิครับรออะไร ผมจะเอาบวก4นะ หยุด เกือบมามึง ไป กูจะเอาคูณ4มา นี่บ่มีปัญหาอยู่กลางๆบ่มีปัญหารอบสุดท้าย รอบอุ้ยอุ้ยเอ้ยสวยมาแล้วครับมาแล้ว เอาเรื่องว่ะ มีสิทธิ์กำไรนะผมบอกเลยว่ากำไรแน่ๆนี่ไงตัวเคมาแล้วครับขอยาวๆขอยาวๆครับ ไป สี่สวย10โตครับคูณ13เลยเด้อ13โตคูณ17เบิ่ง16โตคูณ21มาครับ18โอ้โหเหลืออีก10รอบโอ้ยโอ้900เฮ้ยมีเงินละเว้ย1,000แล้วตอนนี้ มีเงินไปคืนเมียแล้วเราสิร้อยเอาไปคืนเด้อเอาสิก็ได้จะได้แทนสิได้แทนเด้อ สวยครับใครฟังอีสานไม่ออกผมขอโทษนะครับผมพยายามพูดไทยให้อยู่นะครับพยายามช่วงนี้พยายามพูดไทยให้นะครับหลายคนฟังอีสานไม่ออกสวยครับ259คูณ37แล้วนะตอนนี้คูณ37แล้วนะ เหลืออีก8รอบโอ้โห มา ได้ยาวๆอุ้ยเจไปอีกลูกสวยคูณ40ไปอีก45ครับ9ตัว49ครับ ขอถึง50ก่อน scatter เข้าซ้ำไปโอ้โห มาว่ะมาว่ะ57แล้วนะครับโอ้หมดนะฮะไม่เป็นไรได้เท่าไหร่700โอ้โชดแต่ลิ้นเนาะกูเนาะ <laughs> ไปโอ้ 1,900แล้วนะตอนนี้เหลืออีก7รอบ เนี่ยเอ เฮ้ยโอ้600เนี่ยแหละครับเพราะว่ามันคูณสูงแล้วนะมันคูณ57แล้วนะครับต่อให้เข้าครั้งเดียวไม่ต่อไปเนี่ยแม่งก็ได้เกือบอุ้ยตัวแพง ตัวแพง ไปอีกอย่าเพิ่งหยุดสวย80โอ้โหแม่งไม่ไปต่อได้8ตัวโอ้โห 2,000 2,600 5,000แล้วตอน โอ้ย300เอาอยู่นี่ขนาดแค่ ตัวเดียว5ตัวนะโอ้ยไม่ใช่15ตัวนะ โอ้โห เหลืออีก2รอบครับขออีกหน่อยขออีกหน่อย ขออีกหน่อยขอ 6,000 ได้ไหม อีกรอบสุดท้าย เฮ้ยเจ เฮ้ยถึงไหม500ไหมโอ้ได้390ไม่เป็นไร ได้ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเท่าไหร่ 5,899 บาท สุดจัด เฮ้ย เป็น 6,000 เลยนะโอ้ยบอเป็น 6,000 เลยนะ ถอนแล้วเนาะกูหมาน่ะกูมื้อนี้มีเงินซื้อของให้เมียแล้วกูสิไปซื้อปอบเมีย เพื่อสิได้จัดหนัก <laughs> ถอนเลยถอนโซ่อีกคือเก่าเดี๋ยวสิว่ากูเล่นแล้วมาถอนเลยนะครับ 6,000 บาทสิโซ่นำมาเว็บตรงนี่ถอนโอนไวนะครับผมสิโซ่นำโซ่ไปนำเลยว่าเว็บตรงมันเป็นยังไง นี่ถ้าเข้าหนึ่งเป็นระบบออโต้เขาบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยเขากดถอนเงินเขาถ่านะครับ คือเรากดถอนเงินแล้วเรารอนะครับนี่มีซับไทยด้วย <laughs> อ่ะนี่เงินเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมรีให้ดูนี่เงินในไลน์ผมก็เด้งนะเห็นไหมทุกคน นี่ผมถอนจริงๆนะครับเว็บตรงมันเป็นฝากถอนออโต้ไวนะครับ มื้อนี้ได้เงิน 6,000 กำไร 5,700 นะครับกำไร 5,700 นะฮะเราจะไปซื้อของเอาไปให้เมียนะครับเผื่อจะได้จัดหนักในคืนนี้ <laughs> ยังไงนะครับใครหาเว็บตรงนะครับก็เนี่ยผมเล่นเว็บนี้นะผมไม่ค่อยได้บอกนะครับในคลิปใครดูจบก็ถือว่าเป็นข้อดีไปนะเพราะได้รู้เว็บตรงนะส่วนใครที่ ไม่รู้ผมก็จะปักหมุดไว้ให้นะครับหรืออยากเข้ากลุ่ม ไลน์ของผมเนี่ยก็อยู่เดี๋ยวผมจะปักหมุด คอมเมนต์มาให้นะครับก็ยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันได้แชร์เทคนิคดีๆกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนขอไปซื้อของให้เมียแล้วก็สิไปจัดหนักเด้อคืนนี้บ๊ายบาย